สวัสดีครับ มาพบกับ NISSAN SYLPHY 1.6V นะครับ เกียร์ออโต้ปี 2014 ครับคันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 168,000 บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะฟรีดาวน์ครับ ผ่อนประมาณ 3,400 ครับ 7 ปีหรือ 3,900 ครับ 6 ปีรถสวยไม่ได้บางเดิมครับ ไม่มีชนหนักครับ สีดำนะฮะ รถก็สภาพเดิมๆนะครับ พร้อมใช้งานฮะ ดูหรูหรานะฮะ ราคาไม่แพงครับ แต่กว่าบาทซื้อไปใช้นี่คุ้มค่าแน่นอนครับ เครื่องเกียร์ก็ปกติเลยครับ รถพร้อมวิ่งทางไกลสบายน้ำมันล้วนนะครับ ไม่ได้ติดแก๊สครับผม ภายในก็สวยๆเลยครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ วิทยุเป็นจอ Android แล้วนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังครับ สภาพสวยครับ ไม่มีขาดไม่มีแตกลายงานะครับ สวยกริบนะฮะ มีแอร์แถวสองด้วยครับ รถราคาแสนกว่าบาทแต่ได้คุณภาพเหมือนแคมรี่เลยนะฮะ สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับเส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพครับ โทร 061_4432829 ครับ รับประกันนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมครับผม